โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน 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 โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะมาพูดคุยเกี่ยวกับมารยาทและข้อตกลงในห้องเรียนของเรานะคะ มารยาทและข้อตกลงในห้องเรียนของเรา ข้อที่หนึ่ง เก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อย ข้อที่สอง ไม่วิ่งเล่นและส่งเสียงดังในห้องเรียน ข้อที่สาม เชื่อฟังและเคารพคุณครู ข้อที่สี่ ล้างมือก่อนและหลังทำกิจกรรม ข้อที่ห้า ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น ข้อที่หก สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ข้อที่เจ็ด รักษาระยะห่างกับเพื่อนๆ นักเรียนทุกคนคะ หลังจากที่นักเรียนได้ฟังเรื่องมารยาทและข้อตกลงในห้องเรียนแล้ว เปิดเทอมเราเจอกันที่โรงเรียนนะคะ